สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลหลายคนประสบปัญหาเกี่ยวกับการตัดไม้เผาถ่านนะครับมื้อนี้แอดมีเครื่องมือนะครับที่มีการลงทุนน้อยนะครับแล้วก็จะนำมาเสนอนะครับปากกาจับไม้นะครับที่แอดซื้อมาจากร้านโรงกลึงแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดนะครับ เป็นเรื่องที่ว่าอยากจะแนะนำก็เพราะว่านะครับ การตัดไม้เผาถ่านแต่ละครั้งของ เอฟ ซี หรือว่าของตัวแอดเองนะครับจะมีปัญหาในเรื่องจับนะครับแล้วก็เวลาเราตัดไม้จะบ่สะดวกนะครับเครื่องมือต่างๆที่เห็นในโซเชียลนะครับจะเห็นได้ว่านะครับมีหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นแท่นจับไม้บ้างนะครับแล้วก็เป็นฐานจับไม้นะครับต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดคือว่าการลงทุนที่บ่ยุ่งยากแล้วก็สามารถ ใส่งานได้หลากหลายอเนกประสงค์นะครับปากกาจับไม้ตัวนี้ราคาแพงก็จริงนะครับสำหรับของใหม่นะครับ แต่ว่านะครับเราสามารถเสาะแสวงหาตามร้านของเก่าต่างๆนะครับตามเชียงกงที่เป็นของเก่าหรือว่าโรงกลึงนะครับ ที่บางที่นะครับเขามีหลายโตนะครับเราก็ขอสอบถามแบ่งมาใส่ได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาเบิ่งการทำงานนะครับ ปากกาตัวนี้นะครับ สามารถขยายได้นะครับวงกว้างนะครับเดี๋ยวจะขยายให้เบิ่งนะครับ สามารถขยายวงกว้างได้เจ็ดนิ้วนะครับ ประมาณไม้สำหรับเฮาตัดเผาถ่านพอดีนะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือ เฮาสามารถใช้งานควบคู่กันกับ เลื่อยยนต์นะครับหรือว่าเลื่อยมือก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นเลื่อยมือนะครับ ไม้นี่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ล็อกนะครับเดี๋ยวจะสาธิตในการตัดนะครับ นี่นะครับ เวลาเราตัดนะครับเราจะตัดได้สบายนะครับ สะดวก แต่ก่อนนี่เราต้องใส่มือจับนะครับ แล้วก็ใส่เลื่อยอีกมือหนึ่งเราก็เลื่อยนะครับ มันลำบากมันเมื่อยนะครับ เมื่อเรามาใส่เครื่องมือแบบนี้นะครับ จะดีนะครับ ไม่หลากหลายชนิดนะครับ สามารถตัดได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วเวลาเราทำงานกับเลื่อยยนต์นะครับเราก็สามารถตัดไม้ขนาดยาวๆได้นะครับ หลายเมตรได้นะครับ โดยปากกาตัวนี้สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับ ครับเราหงายเลื่อยแบบนี้ก็เลื่อยได้นะครับ แบบนี้ ครับเห็นบ่ แบบนี้ เครื่องมือนี่นะครับเราสามารถใส่ควบคู่กันกับงานโลหะได้นะครับ งานเจียงานตัดนะครับ จะเหมาะมากนะครับ เพราะว่าปากกาตัวนี้นะครับ เลือกขนาดใหญ่แน่พอสมควรนะครับ ถ้า เอฟ ซี มองเห็นนะครับ ก็ขอให้เลือกตัวใหญ่ๆไว้นะครับ เพราะว่าช่วงจับไม้หรือว่าจับวัสดุ นะครับ มีความกว้างนะครับ ให้เน้นการใส่งานตัวนี้นะครับ เวลาเราจะเฮ็ดนะครับเราใส่เศษไม้หรือว่าเศษวัสดุนะครับ เศษเหล็กนะครับ ที่ว่าลงเหลือจากการใส่งานของเรานะครับ เป็นการลงทุนที่บ่หลายนะครับ เฮ็ดวิธีง่ายๆนะครับ เพราะว่าบ่ได้เพิ่มโลหะหยังหลายนะครับ ก็เป็นโต๊ะเก่านะครับได้มาแล้วก็มาเสริมด้วยไม้นะครับสำหรับไม้นี่ก็เป็นไม้ที่ว่าแอดได้มาจากโรงหนังนะครับเขาให้มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ